เขาเดินออกมาแล้วโอ้ย กระย่องกระแย่งมาแล้วมินินนี่ เออโยนนะเออนะอุ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยโอ้ เออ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 ค่อยๆโยนเออกินใหญ่เลย
เขากินสีเขียว
สีเขียวเขาก็กินเหรออุ้ยเขาชอบอ่ะโยนให้เขาแล้วเออเนี่ยเออ
Okay.
อ่าโยนอีกโยนอีก เออนั่นแหละลูกนั้นแหละอ่ะโยนนะโอ้ยกินใหญ่เลยเนี่ยอุ้ยนี่นี่มาแล้ว ของโปรดนกกระจอกเทศบอกอร่อยมินินก็บอกสนุกโอ้ อ่าไม่กลัวนะเนี่ยพอตัวใหญ่ไม่กลัว พอไก่ตัวเล็กก็กลัว
มินินฟินเฟอร์
นี่เพื่อนๆตอนนี้มินินกำลังจะไปดูดูอะไรมินิน
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศอ่า นกกระจอกเทศมินินต้องสำรวมนะครับ เอ้ยไม่ใช่นั่นพระเออ นั่นไงมินินนกกระจอกเทศนั่นไงโอ้โห โอ้ยตัวใหญ่มากมินิน โอ้โหนี่เขาหันเขาเขาหันหลังโอ้ยมินินตัวสูง นี่มินินเขาเดินออกมาแล้วโอ้ย กระย่องกระแย่งมาแล้วมินินนี่ เขาบอกว่าใครมาเรียกฉันไหนเมื่อกี้ใครมาเรียก เจ้าเด็กเสื้อเหลืองใช่ไหมฮะ ไหนไหนใครใส่เสื้อสีเหลืองอ้าว เอาแล้วนี่ใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมเอาแล้วฮะ
คน
คนนี้นี่คนนี้ครับที่มาเรียกครับนี่ จะยิงคอมาจิกหมวกไปอย่างนี้เลยนะฮะ มินินดูดิเขากินอะไรอ่ะเขากินอะไรอยู่อ่ะ ฮะ นี่เขากินผักเห็นไหม เออเขากินผักในตัวสูงนะมินินเห็นไหม มินินมาดูนี่แล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เหยียบอะไรเหยียบอะไรเหยียบอะไร อ๋อ ผลไม้อะลูกผลไม้อะ นี่มันต้นเชอร์รี่ไงมินินเนี่ย เนี่ยลูกเชอร์รี่อ่ะ หล่นลงมาเนี่ยเห็นไหมนี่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 ข้างบนนี่ นี่ต้นเชอร์รี่นี่ลูกเชอร์รี่เต็มเลยนี่นี่นี่อีกลูกหนึ่งเออเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เราแอบเข้ามาดูนกกระจอกเทศใกล้ๆนะครับ โอ้ยสองตัวน่าจะเป็นคู่กันนะเนี่ยตัวผู้กับตัวเมีย สีดำกับสีเทาโอ้ยนู่นมินินนู่นนู่นโอ้ยมันมันกินลูกเชอรี่เว้ยมินิน เอ้า ของอาหารเขาที่มินิน
Wow.
อันเราเอาเชอรี่ให้นกกันดีกว่าเอาไหม
Okay.
หยิบแล้วโยนเข้าไปเรา อุ้ยโยนอุ้ยมาแล้วมาแล้วมินินมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมันมาแล้วมาแย่งกินแล้วอุ้ยกินด้วยกินด้วยมินินโยนแล้วโยนเออโยนโยนเออกินแล้วกินกำลัง หยิบ เม็ดเชอรี่โยนให้นกนะครับ ไหนไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่นี่เขามองอยู่เขามองอยู่
มีแล้ว
อาหารเขามีแล้วแต่เนี่ยเขาอยากกินเชอรี่ไหนมีเอาเชอรี่ให้เขาไปเลย เออมีโยนไปให้แล้วเฮ้ยเอาสีเอาสีแดงสิลูกสีแดงสิ นี่นี่นี่หาตามพื้นเนี่ยมีลูกสีแดงแล้วนู่นนี่นี่มีนินสามลูกนี่ เออสี่ลูกอ่ะอ่ะเก็บมาเลยเออ นี่
กระจอกเท
เออนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยนี่ กินไปแล้วมินินโยนอีกแล้วโยนอีกนั่นตรงขามินินน่ะ อ่ะโยนให้เขาเลยโยนให้เขาเลย เอ้ยโยนโยนให้ลงสิ เอ้ยโยนให้ผ่านรั้วสิเออ เออเนี่ยเนี่ย เอากินโอ้ยของโปรดของโปรด เอามินินโอ้มินินสนุกใหญ่เลยเออโยนไปโยนมันกินแล้วกินแล้วโอ้ยฉกกินแล้วโอ้ยของโปรดประโยชน์เยอะ โอ้โหมินิน มินินสนุกใหญ่มินินสนุกใหญ่ เออขวาก็มีนี่ซ้ายก็มีอ่ะโยนให้เขาแล้วเออ เออ อ่าโยนอีกโยนอีก เออนั่นแหละลูกนั้นแหละอ่ะโยนนะโอ้ยกินใหญ่เลยเนี่ยโอ้ยนี่นี่มาแล้ว ของโปรดว้าวกูชิกชอกกัว <laughs> อันนี้นี่หนึ่งลูกอ่ะโอ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้ยของโปรดของชอบเหรออันนี้นี่หนึ่งลูกอ่ะ ว้าว เออโอ้ นี่เพื่อนๆนี่ พ่อเก็บมาให้มินินโยนให้นกกระจอกเทศนะครับ มินินมาตรงนี้เร็วนี่นี่นี่มาอ่ะ
จะสีเหลือง
อ่ะหยิบหยิบไอโยนให้เขาเร็ว อ่ะสีเขียวกินเหรอเฮ้ยโยนไปตรงพื้นเขาดิอย่าโยนใส่หัวเขา เออโยนนะเออนะอุ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยโอ้ เออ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 ค่อยๆโยนเออกินใหญ่เลย สีเขียวเขาก็กินเหรออุ้ยเขาชอบ นี่นี่นี่เอานี่
Okay.
ในมือพ่ออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่บอกเขาเรามานี่มากินเรามากิน มากินมากินอย่า เอออย่าโยนใส่ตัวเขาดิไปติดบนตัวเขานะเออเออนั่นหล่นมาแล้วหล่นมาแล้วอุ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
Wow.
โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โหอร่อยอร่อยอร่อยนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนดูนะนี่เม็ดสีแดงนะอันนี้นี่นี่นกกระจอกเทศนี่อ่ะ ปุ๊บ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 นี่นี่ดูโอ้ย ของโปรดของชอบใช่ไหม โอ้ชอบกินเชอร์รี่นี่เองอ่า
Okay.
โอ้มินินสนุกใหญ่เลยเนี่ย ไหนลูกเล็กเหรอ กินเปล่ากินหรือเปล่า อ่าลองลองลองกิ้งไปดิกิ้งไปดิ กิ้งไปดิ อ่าเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเออ งั้นสีแดงลูกหนึ่ง ซ้ายมืออ่าอ่ะ ไปให้ไปให้เร็ว อ่าเก็บมาหมดเลยนี่โอ้โหมินินเก็บที่ร่วงหมดต้นแล้วเนี่ย เออโอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้ชอบชอบ ชอบโอ้โหนกกระจอกเทศบอกอร่อยมินินก็บอกสนุกโอ้ ไม่กลัวนะเนี่ยพอตัวใหญ่ไม่กลัว พอไก่ตัวเล็กก็กลัวโอ้ นี่ โอ้นี่เห็นใกล้ๆเพื่อนๆชัดๆใกล้ๆชัดๆโอ้ยตัวใหญ่ นี่เพื่อนๆเราต้องมาเด็ดจากต้นมาเลยนะครับอ่ามินิน อ่ะไปให้เขาไปให้เขา อ่าแล้วอ่ะโยนเข้าไปให้เขาเห็นนะ เออเอากินแล้วโอ้ยชอบมากอร่อยมาก
เพื่อน
ไม่เป็นไรพ่อเด็ดให้นี่ อีกหนึ่งลูกอ่ามินินอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเขาไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะไปเรียกมาแล้วกุ๊ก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 เอ้ยไม่ใช่ไก่นะเนี่ยเอ้ยแต่แต่เขามานะแต่เขามานะ นี่มินินมาแล้วเอาโยนแล้วโยนแล้ว เอ้ยไปนั่นแล้วเออกินไปแล้วโอ้โห โอ้ยนี่มากินลูกเล็กด้วยอุ้ย โอ้นี่มายืนมายืนส่งมินินกันใหญ่เลย โอ้โหยทำอะไรพร้อมกันเลยโอ้ใช้ขนพร้อมกันเลยโอ้ยดีมากดีมาก โอ้โหนี่เป็นคู่กันจริงนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว อ่ามินินวันนี้สนุกไหมครับมาเที่ยวฟาร์มหมอปอเราจะกลับบ้านแล้วนะอ่ามีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับวันนี้ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมินินด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไว้มินินพามาเที่ยวอีกนะครับอ่าวันนี้ มินินไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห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 เกเต็มโอ้โหกินกับนิ้ว สไตล์เด็กอืมโอ้ยนกกระจอกมา
กินเลย
เดี๋ยวนกกระจอกมาแย่งกินนะนกกระจอกเทศนะมินินไม่ใช่นกกระจอกธรรมดาเอออ่ะ
กินเลย
กินเลย
มินินฟินเฟอร์
Thought was all in good fun. Pop goes the weasel.